ในหัวข้อนี้จะเป็นการแสดงข้อมูลใน Combo Box จากช่วงข้อมูลนะคะ ก่อนอื่นเรียกโปรแกรม Excel แล้วเปิดไฟล์ชื่อ ch04-01.xlsm นะคะ และบันทึกไฟล์เป็น ch04-03.xlsm นะคะ ต่อไปนี้จะเป็นการป้อนข้อมูลในคอลัมน์ A นะคะ ซึ่งเป็นรายชื่อแผนกหรือ Department ดังรูปนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว กดปุ่ม Alternate บวก F11 นะคะ เพื่อเปิดหน้าต่าง VBE ขึ้นมาค่ะ คลิกปุ่ม Text Box แล้วไปคลิกที่ฟอร์มนะคะ กำหนดที่หน้าต่าง Properties ดังนี้ค่ะ ที่ Name พิมพ์ Text Name นะคะ ต่อไปคลิกปุ่ม Combo Box นะคะ ไปวางไว้ที่ใต้ Text Name นะคะ กำหนดที่หน้าต่าง Properties ดังนี้ค่ะ ที่ Name พิมพ์ CBO Department นะคะ ต่อไปคลิกปุ่ม Label แล้วไปคลิกที่ด้านซ้ายมือของ Text Name และ CBO Department นะคะ Label อันแรกนะคะ ตรง Caption พิมพ์ Name นะคะ Label อันที่2ตรง Caption พิมพ์ Department นะคะ จะปรากฏผลดังรูปนี้นะคะ ต่อไปคลิกที่ Combo Box CBO Department นะคะ กำหนดที่หน้าต่าง Properties ที่ Row South นะคะ Row South นะคะ พิมพ์ A2 ถึง A5 นะคะ แล้วกดปุ่ม Enter นะคะ ต่อไปดับเบิลคลิกปุ่มโอเคนะคะ แล้วเขียนชุดคำสั่งดังนี้ เมื่อพิมพ์ชุดคำสั่งเสร็จแล้วนะคะ กดปุ่ม Alternate บวก F11 นะคะ เพื่อกลับไปที่หน้าต่าง VB เพื่อกลับไปที่หน้าต่าง Excel ค่ะ คลิกปุ่ม Open Form นะคะ พิมพ์ชื่อนะคะ แล้วเลือกแผนกนะคะ จากนั้นคลิกปุ่ม โอเคค่ะ ข้อมูลก็จะไปปรากฏใน C2 และ D2 แล้วนะคะ แค่นี้เราก็สามารถแสดงข้อมูลใน Combo Box จากช่วงข้อมูลกันได้แล้วนะคะ